ดูรีวิวนะคะ เป็นหมวดสำลีผู้ชายนะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี ค่ะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพัน บาทค่ะจำนวนตัวนะคะ เราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สามสิบแปด บาทจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเป็นสำลีบางเกรดเอด้วย
จ้า ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าหมวดนี้นะ ห่างหายไปนานเลยพี่นาง
ค่ะ ใช่แล้ว
ห่างหายจากการรีวิวห่างหายจากการแบบว่าเราเอามาให้ลูกค้าดูนะคะลูกค้าจ๋าหม่วดนี้เข้ามาเพิ่มเติมแล้วนะ
ใช ค่ะ ใช่แล้ว
สำหรับลูกค้าที่แบบว่าสอบถามเข้ามานะคะสามารถ
อ่ะ
ซี เอฟ ได้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าขออนุญาตโชว์ป้ายไปควบคู่กันเลยนะคะลูกค้าจ๋าสำหรับงานตัวนี้เป็นงาน
ค่ะ
ยู เอส เอ Lot เอส พี ของเรานะคะ ราคา เจ็ดพัน บาทค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆลูกค้าท่านไหนที่สนใจ
หนู
สามารถ ซี เอฟเข้ามาได้นะคะ
หนูพัดป้ายไปแล้ว
สินค้ามีไม่เยอะมีจำนวนจำกัดค่ะลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ต้นทุน สามสิบแปด บาทโดยประมาณการมือสองคัดเกรด A ของบัคเรานะคะ อาจมีเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้าง ประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าหมวดนี้เป็นงาน ยู เอส เอนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเป็นป้ายเบอร์เกอร์ของเรานั่นเอง
ใช่ค่ะ
ลูกค้าจ๋าบางตัวนะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่นอาจมีติดมาบ้างค่ะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าพื้นฐานของการผลิตของเรานะคะ มีทั่วโลกเลย
ใช่ค่ะ
ยูนิโคลอาจจะมีติดมาบ้าง จี ยู อาจจะมีติดมาบ้างเล็กๆน้อยๆนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำค่ะ ลูกค้าจ๋าสวยๆยั่วๆสนใจสามารถ ซี เอฟ เข้ามาได้เลยนะคะ จะรับเป็นกระสอบที่รีวิวนี้ก็ได้
ได้ค่ะ
หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่สินค้ามีไม่เยอะมีจำนวนจำกัดนะ ลูกค้าจ๋าสนใจสอบถามนะคะ สามารถทักเข้ามาได้เลยค่ะ ลูกค้าจ๋าเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าเพจ ห้าหก เบอร์ สามารถติดต่อหาพนักงานขายได้เลยนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องสีสันมีคะมาอยู่ในนี้เลยกอสตาเล็กตาใหญ่มีคะมาค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเรื่องแบรนด์ก็มีคะมาเช่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ อุ้ยมือหนึ่ง
ถ้าแบบว่าลูกค้าที่แบบว่าบอกว่างาน ยู เอส งาน ยูเอส
ยู เอส งานยู
งาน ยูเอส
เอส
นะคะ ลูกค้าจ๋าไซส์ใหญ่มากไหมนะคะ
ค่ะ จ้ะ
ลูกค้าจ๋าอันนี้บอกเลยว่าเป็นไซส์ของคนไทยเลย ขอสตาร์ทแต่ไซส์
ใช่แล้ว
M ไซส์
ค่ะ
L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ
ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าไซส์ไม่ใหญ่เกินไป ไม่เล็กเกินไป
ค่ะ
ไซส์กำลังโอเค ไซส์กับอ่าเหมาะกับคนไทยโดยทั่วไปนะคะ ลูกค้าจ๋าส่วนเรื่องแบรนด์ยี่ห้อก็มีค่ะมาอยู่ในนี้ ลูกค้าสนใจกระสอบนี้
ค่ะ
ซี เอฟ ได้เลยสี่สิบห้า
ได้เลย
โล ราคา เจ็ดพัน บาทเท่านั้น ลูกค้าจ๋าเจ็ดพัน
บิลลาบอง
บาทเท่านั้น คุณภาพเกรด A ค่ะ ต้นทุนต่อตัวประมาณการ สามสิบแปด บาทจ้า
ใช่ ค่ะลูกค้าจ๋าสุดคุ้มมากๆนะกระสอบนี้
คุ้มจริงค่ะ
เจ็ดพัน บาท เจ็ดพัน
ใช่ค่ะ
บาทเท่านั้นค่ะลูกค้าจ๋าขายประจำอยู่แล้วขายแฟชั่นคุณผู้ชายอยู่แล้วนะคะแนะนำหมวดนี้เพิ่มเติมได้เลยสำหรับแบบว่าช่วงนี้ด้วยนะเหมาะด้วยนะเพราะว่าอากาศร้อนๆเย็นๆหนาวๆนะคะ
จ้า ใช่ค่ะ
สามารถใส่ได้ตัวนี้ใส่ทำงานได้ใส่คลุมตัวเดียวใส่เท่ๆได้เลยลูกค้าจ๋าหมวดนี้ใส่ได้หลากหลายโอกาสเลยนะคะ
ได้ ได้ค่ะ ได้ ใช่แล้วค่ะ ลูกค้าจ๋าแนะนำเลยนะคะ บางตัวเป็นกระดุมมุกมีติดมาค่ะ ลูกค้าจ๋าแต่ว่าเน้นเป็นผ้าสำลี
ค่ะ
บางตัวอาจจะมีคล้ายๆกับสเวตเตอร์มีฮูดหมายถึงตัวสำลีแล้วก็มีหมวกอ่าอาจจะมีหมวกติดมานะคะ
อาจจะมีฮู้ด มีหมวก ค่ะ ใช่ค่ะลูกค้าจะอะคุมคุมยั่วๆเลยต้นทุนสามสิบแปดบาทเท่านั้นค่ะตัวนี้นะคะแนะนำเลยสำหรับลูกค้าที่ขายประจำเอาไปรีดค่ะจะได้เห็นรูปทรงที่ชัดเจนขึ้นนะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ะพี่นางตัวที่พี่นางพูด
เอชแอนด์เอ็ม
มาแล้วนะ
จ้ะ
เป็นของแบรนด์ Hollister ด้วยนะคะอ่ะมีหมวกแบบนี้อาจมีติดมาบ้างแต่ยังเป็นเนื้อสำลีค่ะลูกค้าจ๋าคุ้มมากๆ เจ็ดพัน บาทเท่านั้นสำหรับกระสอบนี้นะคะ
ใช่
อ่ะ outdoor จ้า
ค่ะ ป๊าดแบรนด์หลากหลายอยู่ในนี้นะคะ แบรนด์ยี่ห้อมีคละมาให้เลยนะคะ ลูกค้าจ๋าสนใจ ซี เอฟ ได้รับเป็นกระสอบรีวิวนี้ได้หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้ค่ะ ตัวนี้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นงานสำลีคุณผู้ชาย บางตัวคุณผู้หญิงก็สามารถใส่ได้ หรือคุณผู้หญิงอยากจะใส่ก็ใส่ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเพราะว่าของเขาเป็นสไตล์แบบเสื้อเชิ้ตนะคะ ลูกค้าจ๋า
ค่ะ
เป็นเชิ้ตเนื้อสำลีอยู่ในนี้นะคะ แล้วก็
สีพื้นปนมาค่ะ
เน้นเป็นลายสก๊อตด้วยนะคะ
ใช่ค่ะอ่ะเมื่อกี้เจอเป็นสีพื้นปนมานะคะอ่ะต่อด้วยแบรนด์ Wrangler ค่ะลูกค้าจ๋า
ป๊าด
เกรด A นะอาจจะมีเปอร์เซ็นต์เสียหาย ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะลูกค้าจ๋าขาดเปื้อนดำมีเจอนะคะอาจจะต้องไปซักอาจจะต้องแบบว่าเป็นรีดด้วยนะคะอ่ะเป็นกระดุมแบบนี้ค่ะลูกค้าจ๋าเป็นแบรนด์ Wrangler ด้วยเป็นกระดุมมุกสวยๆแบบนี้อยู่ในนี้ต้นทุนสามสิบแปดบาทเท่านั้นชอบกระสอบนี้สามารถ ซี เอฟ ได้เลยค่ะลูกค้าจ๋าสี่สิบห้ากิโล เจ็ดพัน บาทเท่านั้นนะคะ
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะเอาตัวนี้โอนาวีค่ะ โอนาวีสามสิบแปด บาท Wrangler สามสิบแปด บาท เอช แอนด์ เอ็ม สามสิบแปด บาท หรือแบรนด์อื่นๆนะคะ ลูกค้าจ๋าก็ต้นทุน สามสิบแปด บาทเท่านั้น
ค่ะ
ต้นทุนเป็นเพียงประมาณการนะคะ ลูกค้าจ๋าจำนวนชิ้นจำนวนตัวก็เป็นเพียงประมาณการ ให้ลูกค้าเน้นที่น้ำหนัก สี่สิบห้า โลนะคะ
อะไรนะ
ปาดอ่ะลูกค้ากระสอบนี้ ซี เอฟ ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าได้ตามที่รีวิวนี้เลยนะคะ หรือจะรับเป็นกระสอบใหม่ก็ได้นะคะ ลูกค้าจ๋าเป็นอีกหมวดที่แนะนำสำหรับพ่อค้าแม่ค้าที่ขายงานเสื้อเชิ้ตผู้ชาย หรือว่าขายกลุ่มผู้ชายนะคะ แนะนำเป็นหมวดนี้เพิ่มเติมได้นะคะ
ใช่ค่ะอ่ะสวยๆเลยหลากหลายสีสันโทนสีมีคะมาอยู่ในนี้เลย สีเขียวสีแดงนะคะ สีดำสีน้ำเงินมีมาหมดเลยนะ มีมาทุกโทนสีค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์ก็คะมาด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าคุ้มๆยั่วๆเลย ต้นทุนต่อตัวนะคะ สามสิบแปด บาทเท่านั้นได้แบรนด์ Hollister ค่ะ ได้แบรนด์ เอช แอนด์ เอ็ม ค่ะ ลูกค้าจ๋าได้แบรนด์ Wrangler ได้แบรนด์ Uniqlo ได้แบรนด์ Onavi หลากหลายแบรนด์อยู่ในนี้เลยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็เป็นอ่าเน้นเป็นสกอตค่ะ ตาเล็กตาใหญ่มีมาค่ะ ลูกค้าสุดคุ้มนะคะ สามสิบแปด บาทต่อตัวลูกค้าเอาไปซักรีดนะคะทำราคาได้เลย บางตัวนะเป็นกระดุมมุกนะคะ ลูกค้าจ๋าก็สามารถทำราคาได้อีกนะคะ
ค่ะ
อยู่ในนี้นะคะ เป็นอีกหมวดที่แนะนำ
แวนค่ะ
ลูกค้าจ๋าอ่าแนะนำได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถเข้ามาดูสินค้าจริงที่หน้างานก่อนก็ได้นะคะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ
ได้ค่ะ
เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นจ้า
ใช่ค่ะ ลูกค้าจะอ่ะเมื่อกี้มินไปแวนอีกแล้วพี่นาง
ค่ะ
แบรนด์มาหลากหลายจริงๆนะ ลูกค้าจะ ซี เอฟ ได้เลยค่ะ รับเป็นกระสอบนี้ได้ไซส์รุ่นเองไซส์เปิดเองรับเป็นกระสอบใหม่ได้นะคะ
ได้ค่ะใช่แล้วค่ะ เอาไปอ่ะ รีดให้สวยๆใส่หุ่นใส่ไม้แขวนนะคะ
ใช่
ให้เห็นทรงที่แน่ชัดนะคะ
ค่ะ
ลูกค้าจ๋าเพราะว่าบางทีเวลาที่เราหยิบขึ้นมาสะบัดให้ดูนะคะ ลูกค้าจะอาจจะเห็นทรงไม่แน่ชัดแต่ถ้าลูกค้าไปใส่หุ่นใส่ไม้แขวน
ใช่
ลูกค้าจะเห็นทรงที่แน่ชัดแล้วจะดูสวยนะคะ
ใช่ค่ะ เอส เอ็ม ค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะสวยๆเลย
อ๋อสีสดมาก
จริงค่ะ ลูกค้าจ๋าอยู่ในกล้องนี้ไม่รู้ว่ามันจะเฟดหรือเปล่านะคะ ลูกค้าจ๋าแต่สีจริงนะพร้อมขายเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่างที่พี่นางแจ้งเลยค่ะ เอาไปรีดนิดนึงค่ะลูกค้าจ๋าเพื่อให้เขาเห็นรูปทรงที่ชัดเจนผ้าอ่าตัวนี้มันอ่าตัวนี้สินค้าอัดกระสอบมานะคะ ลูกค้าจ๋าอาจจะมีความยับนะคะ
ใช่แล้วค่ะลูกค้า
โอ้ ย
หรือว่าเอาอ่าไปปล่อยทิ้งให้เขาคลายตัวก็ได้
ค่ะ
ถ้าลูกค้าไม่รีดนะคะ ลูกค้าเอาไปแบบว่าปล่อยทิ้งไว้ให้เขาคลายตัวนิดนึงก็ได้นะคะ
อัน
ลูกค้า เพราะว่าผ้าใหม่มากผ้าสะอาดมากนะคะ
ไลฟ์ปะ
ลูกค้ากระสอบนี้นะ ถ้าลูกค้าสนใจ ซี เอฟ ได้เลย
ได้เลยค่ะ
ผ้าใหม่ผ้าสะอาดจริงๆค่ะ ลูกค้าจ๋าอ่ะตัวนี้ Forever ค่ะ แต่ทางนี้ทั้งนั้นนะคะ มือสองคัดเกรด A ของบัคเรา อาจเจอเปอร์เซ็นต์เสียหายบ้างประมาณการ ห้าถึงสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ขาดเปื้อนดำอาจมีเจอนะคะ
ใช่ค่ะ อันนี้ Uniqlo ค่ะ ไซส์ M ค่ะ ลูกค้าจ๋าเรื่องไซส์อย่างที่แจ้งมีค่ะมาอยู่ในนี้เลย ขอสตาร์ทตั้งแต่ไซส์ M ไซส์ L ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะคะ ลูกค้าจะเป็นไซส์ของคนไทยทั่วๆไปเลยนะคะ
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นของซูยอกค่ะ
ค่ะแบรนด์แบบว่ามีคละเคล้ามาเลยนะ
แบรนด์เยอะนะ Outdoor ก็เจอ Wrangler ก็เจอนะคะ
จ้ะ จ้า
ลูกค้าจาก Old Navy ก็มาค่ะ
ค่ะ
Vans ก็มี Forever ก็มีค่ะ ลูกค้าจาก Quick ก็มี Billabong ก็มานะคะ ลูกค้าจากหลากหลายแบรนด์จริงๆค่ะสำหรับลูกค้าที่แบบว่าอยากได้แบรนด์ตามที่เรารีวิวสามารถ ซี เอฟ ได้เลยนะ รับเป็นกระสอบนี้ได้เลย ได้ครบทุกตัวแน่นอนนะคะ
ใช่ ค่ะอ่ะ ตัวเมื่อกี้ก็แอโร่ค่ะ ลูกค้าจ๋าลูกค้าจ๋าอันนี้เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ รีวิวประมาณการคร่าวๆ เดี๋ยวส่วนที่เหลือยังไงนะคะ ฝากลูกค้าติดตามกันด้วยนะคะ ลูกค้าจ๋าสำหรับสินค้าหมวดนี้นะคะ เป็นงานเสื้อเชิ้ตสำลีผู้ชายค่ะ เป็นงาน ยู เอส เอ ล็อต เอส พี นะคะ สี่สิบห้า โล ราคา เจ็ดพัน บาทค่ะจำนวนตัวเราประมาณการอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ ตัว ตกต้นทุนต่อตัวโดยประมาณการนะคะ สามสิบแปด บาทค่ะ
ค่ะสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะคะ สามารถติดต่อบัคได้หลากหลายช่องทางค่ะ ไม่ว่าจะเป็น ไลน์ Facebook เว็บไซต์ ไอ จี เบอร์โทรนะคะ หรือจะเข้ามาดูสินค้าที่หน้างานได้ค่ะ บัคของเราเปิดทุกวันค่ะ ตั้งแต่ เก้าโมงเช้าถึง ห้าโมงเย็นค่ะ ฝากไว้อีก สอง ช่องทางคือช่องทาง Youtube และ TikTok ค่ะสำหรับหมวดนี้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ